วันสุดท้ายที่อยู่ภูเก็ตนะคะ นี่เจอแสงแดดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไปพายเรือคายักนะคะ ดูพระอาทิตย์ตกแบบลูกคุณหนูค่ะ <laughs> ลูกคุณหนูใครไม่รู้ พูดไปงั้นแหละไปะลงเรือกันทุกคน ท้องฟ้าสวยมากวันเนี้ยขึ้นเลยไหมโอ้ยโอ้ยเวียนหัวแล้ว ยังไม่ทันเริ่มเลยอ่ะ เขาบอกว่ายังไงก็เปียกนะคะล้านเปอร์เซ็นต์เข้าไปมาให้มาเลยคุณพี่ เลิศ ใครจะพายก็พายเลยนะคะ คนหน้าดิฉันมานั่งสวยๆข้างหลังดีกว่า ไปไปเลย
มึงไม่มาช่วยกูพายนะ
<laughs> ก็อยากมา
ดูสิเนี่ย
พายไปเลย อยากพายไปพายเลยค่ะ หมายถึงอะไร
เนี่ยมาพายกัน
อืมโอ้ยแสงสวยมาก พายไปเลย อยากเล่นก็พายไป ส่วนเราก็ นั่งนะคะ ดูพระอาทิตย์ตกทุกคน ไม่รู้ตกหรือยัง ไม่กล้าหันไปไหนเลย ตอนนี้เก่งมาก พูดตรงๆว้าย น่ากลัวเนอะโอ้ยจะได้กลับแล้วดีใจที่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกนะคะ
โอ้ยไปกับกระเทยขี้กลัวกูไม่อยากจะไปอีดอกพายไปยังไม่ทันอะไรเลยกดจะกลับจะกลับ
ทำไม เราที่แล้วมากับผู้ชายไงก็เลยพายไปได้
เออ รอบนี้มากับกู
มา มากับกระเทย
รีบกลับเลย